พระพ่วงของแดงเขาอยู่ไหน พระพ่วง อ๋อไอซินอลเหรอ
ที่
เอามาก่อนเลยมา ปวดท้องเดินไม่ ปวดท้องจี๊ดเดินไม่ไหวยิ่งวันพระวันโกนเจ็บคอ อายุ59อยู่ฉะเชิงเทราโอเค เอาเดี๋ยวก่อนรอพี่เหินกัน มา8 ริ้วเลย ผ่านมาได้ไง8 ริ้วเนี่ยครับผ่านปราจีนผ่านอะไรมาเมื่อก่อนอยู่ปราจีนไม่เห็นไปหา หรือไม่รู้ มาใกล้ๆ มาถวายเฉยอ๋อสักยันต์โอเค ได้มา ใส่กุมารยักษ์2 อันเลยเหรอวะโอ้โหมันแน่นอนเลยซื้อมา
เงินด้วย
เงินด้วยโอเคมา มองมาไปใกล้เลย หลับตานะหลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมะหวายโตมุขยะทเวสโนจตุมหาอจิกายกะพันตาปัทภุโตเวสะพุสะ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 พุทธังโตเวสะพุสะเวสะพุสะ เวสะพุสะเวสะพุสะเอาหมวกออกไอ้เหี้ยมึงมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไอ้สัตว์ใส่หมวกเดี๋ยวถีบหน้าหงาย เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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 อยากมีผีไหม อยากมีไม่อยากมี
ไม่อยากมีค่ะ
เออ มีผีเข้าด้วยไง
ฮะ
เมื่อก่อนมีผีเข้าเหรอ
ไม่เคย
ก็ไม่เคย <laughs> ก็ไม่เคย ไอ้นี่เอาน้ำมนต์ให้เขากินหน่อยเอานี้ นะกินไปรับรองกินดีแน่นอนให้วิ่งวิ่งอยู่ให้มันถ่ายขี้ออกไปเลยนะรู้ป่ะอย่ามีเลย มีไปเจ็บทรมานจิตจี๊ดร่างกายรู้ไหม อ่ะกิน ปว เลย นี่ ทำท่าจะอ้วกหรือไง ถ้าอาบน้ำมนต์ก็ไปเอาถังมานะ ถังมา ไม่มีผีอะทำไงอะ <laughs> มาเข้ามา ไอ้นี่ทำหน้าเหมือนเอาผีขึ้นมาบ้านเข้ามาศาลาเลยไอ้คนหน้าเนี่ยมึง
ตอนที่นั่งเทียนนั่งหลบแสง
ฮะ อีห่า กู โอเคอันนี้มาอะไรมาดูอาการเช็ค
ใช่ค่ะ
ว่ามันเติมมาอีก
ก็วันนั้นหนูชนะคดีอาจารย์ แล้วทีนี้มันก็ทำตรงหน้าบัลลังก์เลย ใช่มันทำอย่างนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไอสัตว์แน่นอนจริงทำหน้าบัลลังก์เลยเหรอ
ทำหน้าบัลลังก์เลยค่ะ
โอ้โหแล้วผู้พิพากษาไม่งงเหรอ
ผู้พิพากษาตอนนั้นบ่าย 2แล้วค่ะเขากำลังนั่งจด
เหรอ จดอยู่
ใช่ค่ะ
ถอดแมสออก ก็ไม่ใช่รอบเดียวเนาะที่มาเนี่ย
ใช่
ไม่ถอดแมส
น้องวานนี้ไปไหนไปดูดวง
เมื่อวานเหรอคะใช่ค่ะไปกันนะ
ถอยหลังไปนิดนึง หลับตามจิตสมาธิหลับตานะหลับตาอิติปิโสภควายามะราชาโนทเวสโนมานังไฟโตมุขยะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตพัทธภูริโตเวสะภูสะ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 ออกมาออกมาเวสะภูสะออกมาเวสะภูสะออกมาเวสะภูสะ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 ออกมาเวสะภูสะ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 อนิจจานิจากายออกมาออกมาเวสะภูสะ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 สักขะทาวุธังเวสะภูสะเวสะภูสะสักขะทาวุธังเวสะภูสะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพยามนต์ของกูนี้นะพัดให้ไปถูกไอ้ผู้ที่กระทำนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบตบอยู่ดังเกียรติมันเย็ดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมตมะริสักทาวุธ สะภุสะได้สักทาวุธทางได้เวสะภุสะได้สักทาวุธทางสะภุสะได้สักทาวุธทางได้เวสะภุสะได้สักทาวุธ สะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธัง สะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุธังกทาวุธังออกมาด้วยสักกทาวุธังลงมากทาวุธังลงมาด้วยสักกทาวุธังสักกทาวุธังกทาวุธังด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุธเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธังโอมะคุยพายพระสายตรงนี้แต่สักกทาวุด้วยสักกทาวุธังเวสะภุสะ สะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุ สักกทาวุธังด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุกทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกทาวุธังด้วยสักกทาวุ เวสะภุสะสักกทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกทาวุ สะภุสะด้วยสักกทาวุธเอามึงลืมได้ฮะ สวยๆไหมทำไม่ค่อยเข้าผมสักยันไปของกูไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ดีสักไป ไปเอาน้ำมนต์มาด้วยอาบน้ำมนต์ล้างซวยไป ล้างออกไปมึงสักยันไว้แล้วไง เครื่องแขวงเอาแกะเอาแกะเอามาคิวต่อไปไหม
เลี้ยง นั่งถือกระบองอะไร
โอ้นี่โอ้ยมือใหม่ขึ้นเลย แน่นอนจริงไอ้เหี้ยเฉพาะถือกระบองนะเนี่ย สงสัยเกณฑ์จะได้บวชพระไม่สึกแล้วดูทรงแล้วลายมือใหม่ขึ้นมาเลย
ไม่ใช่มั้ง
ถือกระบองลายมือใหม่ขึ้นเลย ปวดสะบักซ้ายช่วงเย็นจนเข้ามา6 เดือนสงสัย
สงสัยไม่อาจารย์ตอนนี้ผมเริ่มปวด
เริ่มปวดอีกแล้วเอาสงสัยเอานี่มาเอาแมสออกมา สงสัยนะ ไอสัตว์แม่งไอ้ที่ไล่ปั๊บ ธาตุไฟเยอะเลือดออกข้างในอีกแล้วคือทรงแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอเคนะ
อะไรคะ โอ๊ย
เอามา
ลืม
ดูนะมาจากไหน
นนทบุรี
โอเคมา
ลืม
ปกติจะมาพักที่ราชบุรี
เนี่ย ไอ้ไก่ถามบีอ่ะบอกแม่นอนโดนตีร้อง
อ๋อ เอามาใกล้เลย หลับตา หลับตา หลับตาทำจิตเป็นสมาธิหลับตานะ หลับตา อ๋อเหี้ยไม่กูลืมเลยสัตว์มึงนี่ปิดเลยอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนมังหุตโน ทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะพุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลทุเต อนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโต ไม่มีผีอยู่ในตัวนะเปิดพัดลม ผีไม่มี
ไม่มี
มันน่าจะปวดของมันนะ
ครับ ไม่ใช่ลง
อ๋อลงผีไม่มีมาเช็คดีแล้วมันไม่มีผีอ่ะแต่ตั้งแต่นะถ้าเกิดจะเชื่อที่อื่นก็มีผีก็มีผีไปแต่ผมไม่มีอ่ะ
ไม่เคยไปไหน
ดีละไม่มี
ไปฝังเข็มหมอหาหมอ
ดีนะตรงมันทีมันเป็นกรรมเรานะมันถึงเวลามันก็ต้องเจ็บต้องปวดมันก็ต้อง ตามวาระกรรมเราแหละ แต่ถ้ามีผีมันก็ต้องออกมานะ เดี๋ยวอยากมีอะไรเจ็บตัวเห็นไหมที่นั่งดูอ่ะทรมานตายเลย นะเก็บไว้นะโอเคครับผมเอามาคิวต่อไป มารีเจนซี่บลันดีไทย ไอ้หาสักยันเนี่ย
เปิดเนี่ยเปิดสายยานด้วย
เปิดสายยานไอ้เหี้ยมึงสักยันไอ้ชิบหายมานี่ แต่ก่อนหูกูมายักษ์เลยใช่ไหม
ก็เอาเสียนมาเปิดสายยานด้วย
เปิดสายยานเปิดเนตรเอาเสียนมาดิงั้นมึงเอาแมสออกมาก่อนไอ้เหี้ย เอาเสียนเปิดสายยานอีกไอ้สัตว์ กูละงงเอาเสียนมาเปิดสายยานแล้วจะเปิดสายยานให้เสียนได้ไงอย่าเพิ่งนี่ยังไม่เสร็จแป๊บนึงใจเย็น อันนี้คิวอะไร คิวอะไรคิวอะไรรอแป๊บนึง รอสักแป๊บนึงก่อนนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอ้โหไปแล้วหนึ่งค่ะ
อ้าวชิบหายแล้วหูขาดแล้วโอ้โหไอสัตว์กูเป็นยักษ์ไอชิบหายกูเปิดเสียงพระศิวะเลย เรามีพระศิวะอยู่หรือไง
มีทั้งยักษ์มีทั้งพระศิวะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย แล้วหูไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งค่ะ
นั่งขัดสมาธิเอาแมสออกเลยมึงเอาของออกจากตัว เอาที่สะพายออกเลยเอา
สะพายออกเลย
มีทั้งศิวะมีทั้งยักษ์เลย หลับตาไว้มึง เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะพุทโธโยศิวะโอมนะมะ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 วิสวะโอมนะมะศิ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 วะ โอ้เอาอมน้ำมันสิวะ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  โอ้โหมาพร้อมเอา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 เราเอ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 า เอาเอาเราหน่อยยักษ์มาแล้วเอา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  เอาเอาเอาสักยักษ์อีกมีเอา เอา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  เอาเอาไอ้ปื้มถอดเสียงออกให้ดิเอาเอายักษ์ลงแล้วเอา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 ยักษ์มาออกได้ ยิง เอา
กินเหล้า
จะกินเหล้า เอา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  มากินเหล้ากัน แดดล่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง สักหน่อยไหมอ่ะแม่ ปั๊บแน่นอน อีกสักหน่อยนึง มึงต้องกิน4 แก้วมานี่แล้วไอ้ยักษ์น้อย ถ้ามึงไม่แดก4 แก้วไม่ใช่ที่นี่อีกแก้วหนึ่งแดกกู คู่เป็นใหญ่ในสำนัก อ่ะครบ4 แก้ว เหล้าในเฮียไม่ใช่น้ำต้มไก่สัตว์ แน่นอน
เอาอีก
เอาอีกโอ้โห เอาเลยดกเลย โอ้ยเอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เคยแดกเลยเหล้ามึงเอามึงกูชอบนัก มาเอา ดกเลยดกดกลุกไปดูโอ้โห ว้า แน่นอนจริงๆโอ้โหไอ้พวกยักษ์นี่นะเหล้าแม่งเหล้านะไม่ใช่น้ำต้มไก่เอาไปกินกินกินเอาเอาโอ้โหมึงเอ้ย โอ้โห เราป่าด้วยเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยกูยอมมึงเลยเอาอีกเอาอีก แม่ไอ้สี่แก้วไม่พอพวกยักษ์ยังชอบแดกเหล้าจริงไหม เพิ่มมึงสู้ได้หรือเปล่าไอ้สัตว์เอ้ยมา สุดยอด โอ้โหเคี่ยมแดกได้ยังไงวะ สดๆมึงเป็นยักษ์ที่กินเหล้าเก่งมาก กูให้โล่มึงเลย มึงเป็นยักษ์ที่กินเหล้าเก่งที่สุดในโลก สุดยอดไม่เมาจะหมดแล้วโอเคแหมเย้ยมึงแดกเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยตบมือให้ดิโอ้โห สุดจริงกูยอม ชื่ออะไรวะมึงชื่อยักษ์อะไร
ชื่อสินสมุทร
ชื่อสินสมุทรด้วยเฮ้ยเป็นไงยักษ์เขามีชื่อยักษ์ชื่อสีสินสมุทรโอเค สินสมุทรแน่นอนจริงๆเลยนะชื่อสินสมุทรอยู่กับล่างดีๆรู้ไหม สินสมุทร
ให้พ่อถูกหวย10 งวดแล้ว
ไอ้นี่กูมาลายักษ์ไงสัตว์ถูกหวย10 งวดไงสินสมุทรอยู่ในมือมันไงเฮียกูมาลายักษ์เห็นไหมใส่เงินมา2 ตัวอะไรสินสมุทร เป็นยักษ์เด็ก เอาอะไรอีก บุหรี่ด้วยโอ้โหไอสัตว์ไอยักษ์เหี้ยแดกบุหรี่ตั้งแต่เด็กเลยมึง ไอชิบหายเอามึงจุดบุหรี่ด้วย แน่นอนจริงๆเหล้ามึงแดกไปกุมารยักษ์แดกเหล้าไป กลมกว่ากลมกับสองกลมไอ้เหี้ยทีเดียวดูนะ เอาสินสมุทร สินสมุทรดูดบุหรี่ก่อน เอาดูหน่อยดิเอาแหมไอ้ห่าไอ้กู แหมไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไม่ว่าหรอกไอ้สัตว์พวกยักษ์ โอ้โหดูสินสมุทรกู แหมแดดล่มลมแผ่วเลย โอ้โห
ไม่พออีกมือหนึ่งมีไว้ทำไม
โอ้โห ใช้ใครไม่ใช้
เด็ดจริง
ใช้พ่อปื้มด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวปู่ลงไอ้เหี้ยมึง สินสมุทรสินสมุทรสินสมุทร แน่นี่คือสินสมุทรนะครับกุมารยักษ์ กูบอกแล้วว่ากุมารยักษ์ใครไม่รีบเก็บนะไอ้เหี้ยแพงนะมึง มีจิตวิญญาณทุกตัวทุกตน เหล้ากิน2 ขวดไม่เมาไอ้เหี้ยกินเหล้าไป2 ขวด ไม่เมา โอ้โหบุหรี่2 มวนอีกมึงนี่ กูก็ด่าไม่ได้ไอ้สัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนอีกไม่ได้อีกกูอีกไอ้เหี้ย
อาจารย์ก็กิน
เออกูด่าไม่ได้เอา เต็มที่ โหมันดกเข้าไปได้ยังไงวะ โหดีมาก
นี่ได้เห็นเดี๋ยวแดก
พอลงพอออกปุ๊บร่างจะเมาไหมเนี่ย
ไม่เมา
อะไรอ่ะ
โอ้โหเอามาไอ้เหี้ยมีของกูให้แดกนะแต่อย่าทำเสน่ห์ใส่กูนะกูยอมนะไอ้เหี้ยไม่ต้องทำเสน่ห์ใส่กูเลย กูยอม
อยากต้องกินเยอะๆ
โอ้โหไอ้สัตว์เอาสักขวดหนึ่งไหมไอ้เหี้ยเยอะๆเนี่ยแหมมึง
เขียนเนี่ยเขียนเนี่ย
แดกเข้าไปได้ยังไงอะเหล้าป่าเมื่อกี้เหล้าป่าเนี่ย ดูบุหรี่2 มือ
สององค์ไงสององค์ไง
เปรี้ยวเหลือเกินนี่2 องค์เลยมึงเห็นปะเนี่ยอยู่2 องค์เลย ใส่อยู่2 องค์ อีกตนชื่ออะไรสินสมุทรกับอะไร
สุดสาคร
สุดสาคร ใครใครตั้ง ไอ้เหี้ย สินสมุทรกับสุดสาคร
กำลังตามหาอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย พระอภัยยังไม่มาไงตามเพลงไงพระอภัยยังไม่มา อยู่แต่ยายสาที่ต้องรออีก100 ปีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแดก
งวดนี้97
97ด้วยโอ้โห ถ้าเกิดมึง10 งวดติดถ้ามึงยังผิดงวดนี้กระทืบให้ไอ้เหี้ยอีสุดอะไรนะสินสมุทรกับสุดสาคร97
วันนี้ไม่ถูกวันหน้ามามึงโดน
97กับ67
97กับ67ไอสัตว์ให้หวยมึงกูไอ้แล้วลูกศิษย์กูนี่ไอ้เหี้ยแม่งบ้าด้วยไอสัตว์
หมดแผงแล้วมั้งป่ะนี้
97กับ67เหี้ยแน่นอนเลย97กับ67
มีลอตเตอรี่มาขายไหมเนี่ย
ไม่มี
ถูกมา10 งวดติด แต่มันก็น่าจะถูกอยู่นะมันซื้อเนื้อเงินกูไปตั้ง2 องค์เนี่ย2 องค์ก็10,000แล้วไอ้เหี้ยองค์ละ5,000แน่นอน
เก่งเก่งเก่ง
มันแดกเข้าไปได้ยังไงวะเหล้าป่านะกูแดกแก้มบวมเลยเนี่ย เหล้ายี่ห้อเนี่ย เอามึงโอ้โห
ไอเต็มที่เอาเต็มบอร์ดอยากกินอะไรอีกเปล่า อยากกินอะไรอีก
มันน้ำแดงว่ะ
น้ำแดงก็ดี
เอาน้ำแดง
โอ้โหไอ้สัตว์
เอาบุหรี่ด้วย
ฮะ
เอาบุหรี่อีก
เอามึง น้ำแดงวันนี้กูเห็นมีใครเอามาให้กูวะ เปิดน้ำแดงเขากินก่อนเอากูตายเอาให้เวลาเขาหน่อย
พี่ดีขอไปแช็คหน่อย
บุหรี่โอ้โหมึง
ให้ถูกหวยเนี่ยนะ
97กับ67นะมึง
เดี๋ยวก่อนลอง
ไอ้เหี้ยถ้าออกมาจริงนี่หาไม่ไหวเลยมึง
ไปดูออนไลน์
อ่ะ
ไม่มีแล้ว
มันบอกทิวมา10 งวดติดอะ
พี่ขอ
ไฟแช็ก
ไปแช็ค
เอาไฟแช็กอ่ะ โอ้โหเอากูไอ้สัตว์ บุหรี่เหล้าแม่งเอาหมดไอ้เหี้ยแดกน้ำแดงอีกต่างหากไอ้สัตว์แดกเข้าไปได้ยังไงวะเหล้าเสร็จแดกน้ำแดงเป็นกูนี่กูอ้วกพุ่งแล้วไอ้เหี้ยมึงดก
ต้องกิน หมูกระทะด้วย
หมูกระทะไอ้สัตว์มึงหาแดกเองไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
พ่อพาไปกินหมูกระทะทุกอาทิตย์เลย
โอ้โหไอ้สัตว์แดกหมูกระทะเคยตัว โอ
เลี้ยงดีไง้
ยเหี้ยเอ้ย
พ่อเลี้ยงดี
พ่อมึงนี่เลี้ยงดีเหลือเกิน
โอ้คู่เลยสองวง
จะไม่ดีได้ไงพ่อได้เงินเยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อได้เย็นเยอะอีกไอ้สัตว์ ทางงวดนี้97ไม่ออกกับมึง กับ 67ออกแน่นะโอเค97กับ67
ออก
กุมารยักษ์เนี่ยใกล้จะหมดแล้วตอนนี้
จะหมดแล้วไอ้เหี้ยกูมาระยักกู
หมดแล้ว
โอ้นี่ ไอ้สัตว์มึงแดกเข้าไปได้ยังไงวะเหล้าไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
เหลือ20
กูมายักษ์แต่20 วงเองเหรอ
เนื้ออกเนื้อเงินจาน
อ๋อไม่ต้องขายแล้วเก็บไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย กูเก็บมั่ง
ยังไงก็ไม่อิ่มหรอก
97 รอมึงแดกเหล้าไหม
เอาชาไหม
เหี้ยกู
จะเห็นได้ไงบุหรี่นะ
ไป
วันนี้ก็บอกให้พ่อพาไปกินหมูกระทะ
มึงเย็นๆนี้มึงพาไปแดกหมูกระทะเลยสัตว์ถ้า97ออกนะชิบหายเดี๋ยวกูให้ลูกเพจกูเนี่ยพาไปเลี้ยงหมูกระทะท้องแตกเลยสัตว์97กับ67นะ แต่ถ้าไม่ถูกนะมึง
ถูก
ถูก10 งวด
เดี๋ยวเอาหมูกระทะมาแก้บนเลยสัก10 ชุด
ไม่ถ้า9767ออกนะ
หน้าศาลกูเนี่ย
มาเลยเที่ยวหน้าน่ะมากินเลยหมูกระทะเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งบานเลยมึงถ้า97 67นะมึง ให้พวกนี้นี่
ไม่เมาจริง
ไม่
ไม่มา
ๆนิ่งเลยหน้าไม่มีออกแดงเลย
เมา
เอามาไอ้สัตว์
สีหน้า ปกติ
หัวล่างก็ไม่ไหวจาน
เอาแล้ว
เออเหี้ยเดี๋ยวร่างตายอีกไอ้เหี้ย
ล่างก็ไม่ไหว
แล้วพอร้อนตายห่าเหี้ยแล้วตายอีกกู แดกเหล้าตายไม่หรอก แดกเข้าไปได้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย
เพราะอะไรมาสำนักอาจารย์ขุนเลยกินเหล้า
มีเหล้าให้แดกไอ้เหี้ย เหล้ากูนี่มันเยอะเหลือเกินโอ้โหเอา
ก็หาย
ลูกกันเหรอพ่อแม่ลูกกันอ๋อเพิ่งรู้จักกันโอ้โหไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแน่นอนจริง แหมไอเด็กคนนี้อนาคตไกลไอสัตว์ ไกลบ้านนะแต่นอนโรงพยาบาลไอ้เหี้ยตับ กู
ของเล่นมีเต็มบ้านแล้ว
ของเล่นมีเต็มบ้านแล้วอยากได้อะไร เอาเมียไหม
ไม่อยากได้อะไรเลย
เอาเมียไหม
ไม่เอาเมีย
ไม่เอาเมียด้วยเอาผัวไหม
ไม่เอา
ไม่เอาด้วย ได้ มึงไม่
เห็นพ่อดูชอบดูอาจารย์
โอ้ เอาไปมึงค่อยๆดูดเสร็จมึงค่อยๆถอนไปถอยไปรู้ไหม
นะทิ้งได้แล้ว
ยังไม่อิ่ม
โอ้โหไอ้สัตว์เลย มึงจะแดกอะไรต่อเอาเหล้าไหมจะได้อิ่ม นี่คิดนานไอ้สัตว์เหล้าไอ้เหี้ย มึงจะแดกอีกขวดไหมไอ้เหี้ยเหล้าอ่ะ
กุมารยักษ์จะแสบกุมารยักษ์นี่แสบมาก
มึงจะแดกขวดไหม
ไม่อิ่ม
มึงจะแดกเหี้ยอะไรไม่อิ่มไอ้สัตว์
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
โอ้ยใช่ กูไอ้สัตว์
พ่อจะพาไปกินทุกที
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกไปให้พ่อพาไปแดกไอ้สัตว์
อาทิตย์หนึ่งก็พาไป แม่ตามใจ
แม่ตามใจอีกเอามึงจะเอาเหล้าอีกหน่อยไหมมึงจะได้อิ่ม
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอาไหมมึงมองไอ้สัตว์มองหาใครวะไอ้เหี้ย
มองหาคุณใส
เอานม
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 โอ้ย โถย
เอาสี่กล่อง
โอ้โหไอ้สัตว์ อีเหี้ยแดกสี่กล่อง
ไม่มีนมวัววะ
กู มึงแดกเหล้ามา2 ขวดไม่พอแดกนมแดกน้ำแดงอีกมึงแดกเข้าไปได้ยังไงวะ เอาแกะเอาแกแดก4 กล่องแดก2 องค์เอาไปไอ้เหี้ยกู
อ่ะทิ้งมาทิ้งมา
ไม่ต้องขายนะกูมาระยะกูเก็บกูแล้วไอ้เหี้ยหมด
เอานมสี่กล่องไม่เอาดัตมิวเอานมวัว
เอานมวัวเอานมวัวเอานมวัว กินนมวัว
โอ้ยสัตว์รู้จักรัดมิวด้วยไอ้เหี้ย
แม่ซื้อให้กินบ่อย
เหลืองนี่นมถั่วเหลืองนมวัวนมวัว
นมวัว
โอ้ยสัตว์แดกน้ำวัว กู นี่มึงถอยหลังเอาไปเต้นนู่นก่อนเดี๋ยวกูจะเรียกคิวต่อไปไปเต้นข้างหน้าไปป้อนนมก่อนมานี่คิวต่อไปมาไอสัตว์
เยอะเยอะ
นู้นยืนนู้นเอามาเป่ากันมาไอ้ห่าเฮ้ยกูไอสัตว์มึงไปเต้นอยู่นั้นก่อนมึงยังไม่อิ่มเนี่ยมึงจะแดกกูให้มึงแดกให้อิ่มเลยสัตว์
ถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เติมเหล้าไอเติมเอาเหล้าใส่นั่นนะแดกเข้าไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหล้าป่าเพียวนะไอ้เหี้ย กูแดกเหล้า เนี่ยแบบ เห็นแล้วสยองเลย
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
มึงแดกให้อิ่มแน่นอนไอสัตว์มึงได้แดกน้ำวัวแน่ ลานะ ตัวจะมาราชาโนทเวสุนมหาโน
เอาหมูปิ้งด้วย แม่มี ปิ้ง แม่มีหมูปิ้งแม่มีหมูปิ้งอยากกินหมูปิ้งอยากกินหมูปิ้ง
ไปโอเคครับ บันไลแล้วไอ้เหี้ยมึงค่อยๆถอยแล้วกูจะรับเอามาคิวต่อไปเลย หมู
แม่มีหมูปิ้งจะกินหมูปิ้ง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะแดกหมูปิ้งเลย
มาใครเนี่ย
แม่อยู่นู่น เสริมดวงอะค่ะ
เอาไอ้เหี้ยผัวใครไอ้สัตว์ออกมาดิลูกใครมึงมารับลูกมึงหน่อยดิอยู่ไหน ไอ้เนี่ยเมียมึงอยู่ไหน
อยู่นู่น
แม่ ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนสองคนเนี่ยไอ้สองตนเนี่ยกุมารทองเนี่ยไอ้กุมารยักษ์เนี่ย
ใส่กางเกงแดงแดงแดงอ่ะ
มึงไปตามแม่งเกงแดงมานี่มานี่มึงนะไอ้สัตว์ปิดอยู่เนี่ยไอ้เกงแดงนะกูเห็นอยู่แพมอยู่เนี่ยมานี่ ไอ้สัตว์ เป็นอะไรมา
เสริมดวง
โอเค
จะมูจะกินหมูปิ้ง
ถอดแมสออก
นมอีกโอ้โหมึงแดกเหล้าไป2 ขวดแล้วเอาหมูปิ้งหมูปิ้งอยู่กับมึงไอ้เหี้ย
จะกินหมู
เข้ามาป้อนเลยกูว่าอยากแดกหมูปิ้งเอาจากไหนแม่งเตรียมมาเอาป้อนหมูปิ้ง โอ้ยฮาหลบอยู่ได้ เอามึงมาป้อนหมูปิ้งเลย โอ้ไอสัตว์แดกโอ้โหตัวแดกโอ้โหดู มึงแดกให้หมดดิอ่ะกูจะดูดิมึงแดกให้หมดนมอีกอ่ะมึงดูนี่ไอสัตว์มึงจะแดก หายโอ้โห เอาดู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 นะดูไอสัตว์แดกให้หมดนี่ไอเหี้ย โอ้โหมึง
ถึงว่ากินหมูกระทะ
ไอสัตว์ไอเหี้ยเฮ้ยกูว่าอยู่กับไอ้นี่ไม่นานละดูทรง เบาหวานไม่เบาหวานก็โรคตับอะไอสัตว์
มันไม่ค่อยมีพลังหน่อย
ออกแน่ปะเนี่ย ออกแน่ปะเนี่ย97เนี่ย
97กับ67นะมึง
ออกแม่
ไอ้เหี้ย10เฮ้ยมันถูก10งวดติดจริงเหรอหวยอะ
ดูไลฟ์เยอะนะไม่ออกนี่ตายเลย
ถูก10งวดติดเลยเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยแม่งแน่นอนเว้ย
พนมมือ เอาแว่นมาไว้ก่อน
ได้มึงไปมึง
เมื่อที่แล้วก็บอกว่า96
จริงๆไม่น่าช้า นี่ต้องทำแบบพนมมือนะเพราะคิวมันผสมผสานกันดิ ไอ้เหี้ยแดกเข้าไปได้ไงวะไอ้เหี้ยแดก
เดี๋ยวก็นี่ตบด้วยนมนี่นม
รูปไปนะแบมือ แบมือแบมือแบมือ
เอามาหามาแล้วนมวัว
จ้าจ้าจ้า
ไอ้เหี้ยแดกนมอีกกูเหล้าด้วยนะไอ้เหี้ยเหล้านมน้ำแดงแดกเข้าไปได้
มาแล้วต้องเปรมบอกว่าสำนักเราต้องเปรม
ยอมแดกให้เต็มไปมึง
ต้องเปรมมาแล้วต้องเปรม มาแล้วต้องอิ่ม
รวย มา รวยรวยปังปังเฮงเฮง เอามามึงไอ้ผี ตกใจนี่
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม ติดหัวป่ะ
ไหนใกล้ มา กับตา ติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธปุริโตเวสสะพุสะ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  เวสสะพุสะเวสสะพุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกาย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยสัตว์ไป ไอ้เหี้ยงามไส้เลยออกก่อนไอ้สัตว์เช็ดก่อน เปลี่ยนกางเกงก่อนเลย
โอ้ย ดวงดีอะ
เอาไป กูว่า ไปออก